27 ตุลาคม 68 ไปชมดอกไม้บานสะพรั่งที่เซ็นทรัลชิดลมกันนะคะ งานนี้ก็จะเป็นงานเซ็นทรัล 78 ปี Anniversary Flower Show ค่ะ ดอกไม้สวยมากๆ เราจะต้องไปกันทุกปีเลยค่ะ ที่มีการจัดงาน พี่คนหนึ่งเขามาจากสมุทรสงคราม ก็เห็นพวกเราแต่งตัวสวย ก็เลยขอมาถ่ายรูปด้วยกันค่ะ และพี่เขาก็มาถ่ายรูปให้ด้วย นอกจากได้รูปดอกไม้สวยๆแล้ว เนื่องจากช่วงนี้ใกล้เทศกาลฮาโลวีนค่ะ เรายังไปได้รูปสวยๆจาก Terminal 21 อีก ตรงสถานีอโศกค่ะ ตอนเช้าก่อนที่เราจะมาชมดอกไม้ที่เซ็นทรัลชิดลม เราได้ไปที่โรงพยาบาลเมดพาร์คนะคะ ไปงาน Pink Awareness Coffee and Activity in recognition of the World Breast Cancer ต้องขอขอบคุณคุณน้องสมถวิลนะคะ ที่ชวนพวกเรามาฟัง อันนี้ก็จะเป็นโครงการที่ดีๆ อีกโครงการหนึ่งค่ะ
For a special gathering, Pink Awareness Coffee. In recognition of the World Breast Cancer Awareness Month, I would like to extend a warm welcome to our distinguished guests, representatives of associations, chambers of commerce, trade commissions, and the United Nations.
ได้มาฟังวันนี้ได้ความรู้มากมาย แล้วยังได้เจอเพื่อนๆ แถมยังอิ่มอร่อยกับบรันช์ที่ทางโรงพยาบาลเตรียมไว้ให้ค่ะ ขอบคุณคุณน้องสมถวิล และสตาฟทุกท่านนะคะ ที่ดูแลทุกคนอย่างดีเลยค่ะ คงได้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ วันนี้ต้องบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ